สวัสดีครับ ผมนายวงศธร ภาวรัตน์นักศึกษาจากแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบวงจร H-Bridge ควบคุม Speed DC Motor เลือกทิศทางได้ด้วยสวิตช์ภายนอกครับผม และนี่ก็คือวงจรของผมนะครับ ส่วนต่อมานะครับตัวนี้คือโค้ดนะครับที่ผมได้พิมพ์ไว้แล้วนะครับในโน้ตบุ๊กนะครับ จากโค้ดนะครับผมจะกำหนดให้ PWM นะครับอยู่ที่ช่องหมายเลข9นะครับ ส่วน Define นะครับผมจะกำหนด Port in อยู่ที่ A1 นะครับ ต่อมาคืออุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการต่อนะครับ ก็จะมีบอร์ด Arduino Uno นะครับ มี IC นะครับหมายเลข 7400 นะครับ 1 ตัว มีสวิตช์ควบคุมภายนอกครับผม ต่อมาก็คือตัวต้านทานนะครับค่า 1K นะครับ 4 ตัว หลอด LED 2 ตัวครับผม ของผมจะเลือกใช้เป็นสีเขียว 1 ตัวแล้วก็สีแดง 1 ตัวนะครับ ต่อมาคือสาย jumper ครับ volume หรือว่าตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ต่อมาก็คือวงจรนะครับบอร์ด H-Bridge นะครับ DC Motor ครับผม แล้วก็หัวแปลงนะครับเพื่อสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็คืออะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับตัวนี้ ไว้เสียบใส่กับหัวแปลงนะครับ แล้วก็บอร์ดทดลองนะครับ ครับผมเมื่อเราทราบอุปกรณ์แล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการต่อวงจรกันเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลา ขาที่1นะครับของ IC 7400 นะครับ เสียบตัวต้านทาน 1K นะครับ ใส่ที่ขาที่ 1 ของ IC 7400 นะครับ แล้วก็จากขา1นะครับ ไปที่ไฟบวกนะครับ ไฟบวกผมจะกำหนดให้เป็นแถวบนสุดนะครับ แถบสีฟ้าๆนะครับ เส้นสีฟ้าๆส่วนขาที่2นะครับ เสียบจากขาที่2นะครับ โยงมาหาขาที่ 11 นะครับของ IC ตัวเดียวกันนะครับ ต่อมาคือขาที่3นะครับขาที่3ผมจะ เสียบไปที่ ขาที่13นะครับ ของ IC ตัวเดียวกันเหมือนเดียวกันนะครับ ต่อมาคือ ต่อตัวต้านทานนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ จากขาที่12นะครับ มาหาสวิตช์นะครับผม เสียบไปที่ขาริมนะครับของสวิตช์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นฝั่ง ขวานะครับถ้าดูจากภาพ ต่อมานะครับก็คือ ต่อจากขาที่1นะครับจากขา1ของ IC มาที่ขาริมนะครับอีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ก็คือฝั่งซ้ายนะครับจากรูป เพราะว่าขากลางนะครับขากลางตรงนี้นี่คือ กาวนะครับขากลางเราจะต่อลงกาวกาวนี่ผมจะ กำหนดให้เป็นแถบสีฟ้านะครับแถวกลางด้านล่างนะครับแถวกลาง ช่วงกลางนะครับผม ส่วนต่อมานะครับเราต่อตัวต้านทานนะครับจากขาที่3นะครับ เพื่อจะใส่หลอด LED นะครับ ตัวต้านทานออกจากขา3เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตัว LED นะครับเสียบจากตัวต้านทานมากาวนะครับ ขาบวกใส่ตัวต้านทานนะครับขาบวกของหลอด LED ใส่ตัวต้านทานขา ลบนะครับก็ลงกาวนะครับ ส่วนต้านทานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับต่อจากขา11นะครับ แล้วก็ใส่ไฟเหมือนกันกับ ตัวแรกเลยนะครับ บวกนะครับขาบวกของหลอด LED นะครับใส่ต่อจากตัวต้านทานนะครับ ส่วนกาวนะครับก็ลงที่ช่องกาวครับผม ต่อมานะครับเราจะมาต่อนะครับวงจร H-Bridge นะครับ วงจร H-Bridge เราจะ ต่อสาย มอเตอร์ก่อนนะครับ ดูที่วงจร H-Bridge นะครับ จะมี ภาษาอังกฤษเขียนไว้อยู่นะครับ ตรงมอเตอร์นะครับจะเขียนว่า DC มอเตอร์นะครับแล้วก็ ใส่ไฟบวกไฟลบเข้าไปเลยนะครับ ต่อสายไฟบวกนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตลงนะครับให้แน่นนะครับให้แน่นอย่าให้ หลวมนะครับอาจมีผลต่อการทำงานของมอเตอร์ได้นะครับผม นะครับไฟลบนะครับ เส้นสีดำนะครับ เส้นสีแดงคือไฟบวก โอเคนะครับนี่คือ DC Motor ต่อมาคือ ช่องไฟนะครับไฟที่จะเอามาเลี้ยงเนี่ยนะครับจะเขียนว่านี่ครับ DC 12 ถึง 24 โวลต์นะครับตรงนี้นะครับ มีตัวหนังสือบอกอยู่ครับ ตรงนี้เราก็เอา หัวแปลง ของอะแดปเตอร์ตรงนี้ใส่นะครับสีแดงสี คือไฟบวกสีดำคือไฟลบนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ที่บอร์ดนะครับให้ดูสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ จะที่สัญลักษณ์ที่บอร์ดจะมีบอกนะครับบวกลบนะครับเราดูบวกลบนะครับ ให้ถูกต้องให้ชัวร์นะครับ ซึ่ง จากบอร์ดของผมเนี่ยนะครับ ลบนะครับไฟลบจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าดูจากภาพนะครับถ้าดูจากกล้องที่ผม ทำให้ดูตอนนี้นะครับลบจะอยู่ล่างนะครับส่วนไฟบวกนะครับสายสีแดงจะอยู่ด้านบนนะครับ ต่อมานะครับต่อเสร็จแล้วนะครับตรงนั้นเราจะมา ดูที่ช่องอินเวอร์เตอร์1อินเวอร์เตอร์2นะครับ PWM และกาวนะครับของบอร์ด H-Bridge นะครับ ตัวนี้ผมต่อสายไปแล้วนะครับผมต่อสายไปแล้วนะครับ ช่อง in 1ครับอินเวอร์เตอร์1ใส่ที่ขาที่3ของ IC นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์2นะครับใส่ที่ ขาที่11ของ IC นะครับผม ส่วนกาวนะครับกาวแล้วก็ ต่อลงกาวของบอร์ดเลยนะครับ ของบอร์ดทดลองนะครับก็คือ กับเพื่อนมันเลยนะครับ แถบตรงกลางสีฟ้านะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น PWM ตัวนี้เราจะต่อใส่ที่ บอร์ด Arduino นะครับนี่ที่ผมถือให้ดูเมื่อสักครู่นะครับใส่ที่ ช่องนะครับที่9นะครับ ของบอร์ด Arduino Uno นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับคือ Volume ถ้าดูจากในคลิปวิดีโอนะครับ ขาสีน้ำเงินนะครับคือขาที่1นะครับขา สีดำคือขาที่2ขาสีส้มนะครับคือ5โวลต์นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับสายแรก คือกาวนะครับผม คือกาวแล้วก็เสียบไปที่กาว ส่วนสายสีดำนะครับเราจะใส่ไปที่ A1 กาวนี่จะใส่กาวของบอร์ด Arduino หรือว่าบอร์ดทดลองก็ได้นะครับผม สุดท้ายคือขาที่ 3 ขาสีส้มนะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์ ไฟ 5 โวลต์เราจะเสียบใส่บอร์ดนะครับ ทดลองแล้วก็เราจะต่อไฟ 5 โวลต์จากบอร์ด Arduino นะครับ ไปใส่บอร์ดทดลองนะครับ เพื่อให้บอร์ดทดลองมีไฟ ส่วนกาวนะครับกาวไฟลบ แล้วก็จะต่อจากบอร์ด Arduino นะครับ ไปใส่ยังบอร์ดทดลองเราเช่นกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมลืมต่อไปนะครับ คือไฟเลี้ยงนะครับ IC นะครับ คือขาที่ 7 นะครับ ไฟต่อลงกาวนะครับ ขาที่ 7 ของ IC นะครับ ต่อลงกาว ส่วนขาที่ 14 นะครับ เป็นไฟบวกนะครับ ก็ต่อใส่ไฟบวกนะครับ เพื่อให้มีไฟเลี้ยง DC นี่ขออภัยด้วยนะครับ ผมข้ามขั้นตอนไป ผมลืมนะครับ กลับมาแก้ไขใหม่นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็จะเสียบนะครับอะแดปเตอร์นะครับ เข้ากับหัวแปลงมันนะครับ แล้วก็จะทำการทดลอง ครับผมต่อไปจะเป็นการทดลองนะครับผม การทดลองของเรานะครับ เราก็จะเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ผมเสียบอะแดปเตอร์แล้วเราก็จะมาลองหมุนนะครับ ดูนี่นะครับ นี่คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ สามารถปรับ volume นะครับ ปรับรอบความเร็วได้นะครับ เมื่อหมุน volume สุดนะครับ ความเร็วจะช้า หมุน volume เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ ก็จะความเร็วนะครับ เพิ่มขึ้นสูงสุดเช่นเดียวกัน ต่อมาผมจะลองเปลี่ยนสวิตช์นี่นะครับ ผมปรับสวิตช์ให้มอเตอร์มันหมุนทวนเข็มนะครับ ก็ยังสามารถปรับความเร็วรอบได้เช่นเดิมนะครับ โดยการปรับ volume นะครับอันนี้คือหมุนตามเข็มแล้วนะครับ ปรับรอบได้นะครับ ปรับรอบได้ ปรับรอบได้ ดูที่ไฟ LED นะครับ ถ้าหมุนตามเข็มจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มจะเป็นไฟ LED หลอดสีเขียวจะติด ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ การทดลองของเรา สุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณอาจารย์วิสัทปุญญานะครับ ครูผู้สอนและขอบคุณนายก้องกิดากรผู้ถ่ายทำวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ